สวัสดีครับ แฟนเพจสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้ผู้ขาลูกสาวหล่าเข้าสวนอ่ายามมื้อเช้าคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสมื้อนี้ครับมื้อวานก็บ่ได้ไปไสเลยติดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ในสวนครับพี่น้องพอดีเมื่อคืนนี้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์พี่ๆน้องๆบางคนเพิ่นก็ถามมาในข้อความเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นเรื่องเก่าๆที่เฮาถามกันล่ะแต่ว่าเป็นเรื่องเก่าสำหรับคนที่ปลูกมาโดนแล้วแต่ว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนที่ปลูกใหม่คือที่เฮาครับพี่น้องก็จังไดเฮาก็ต้องเว้าปันกันฟังคือเก่าเพราะว่าบางคนเพิ่นก็บ่ได้ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆผมที่เฮ็ดไว้ครับพี่น้องเพิ่นมาเข้ามาใหม่เพิ่นมาติดตามใหม่เพิ่นก็เห็นอันใหม่ๆเพิ่นก็ถามใหม่ๆครับผมยินดีที่จะตอบคำถามครับพี่น้องถึงจะตอบผิดตอบถูกก็ผมตอบไปแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ใส่ครับพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งในเพจกลุ่มอื่นๆหรือถามบุคคลอื่นอีกครับพี่น้องเพื่อประกอบการตัดสินใจในการดูแลทุเรียนเจ้าของครับพี่น้องสำหรับผู้ขาลูกสาวหล่ามื้อนี้บ่มีหยังมากมายคือเก่าครับพี่น้องมีแนวฝากแนวต้อนเล็กๆน้อยๆจากประสบการณ์ตรงของผู้ขาลูกสาวหล่าครับเว้าไปหลายมันก็สิโดนครับพี่น้องเพราะปกติถ้าเฮาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเบิ่งบ่เกินสิบวินาทียี่สิบวินาทีก็รู้แล้วว่าสิเบิ่งต่อหรือบ่เบิ่งต่อครับพี่น้องเอาจังซี่เดี๋ยวผมเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องมื้อวานนี้มีเพิ่นถามมาหลายคนครับว่าเป็นหยังปลูกทุเรียนแล้วมันคือตายครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นน้ำดินปุ๋ยครับถ้าน้ำก่อยก็บ่ใหญ่ใบไหม้ครับพี่น้องถ้าน้ำเค็มค่อนข้างจะบ่รอดต้องน้ำต้องพอดีกับความต้องการของพืชครับพี่น้องผมก็สิแนะนำว่าให้เบิ่งเป็นจุดๆไปครับพี่น้องเบิ่งทั้งน้ำที่แรกเบิ่งดินดินนี่เป็นปัจจัยหนึ่งเลยครับพี่น้องแต่ว่าปัจจัยสำคัญที่สุดก็คือน้ำปัจจัยที่สองเขาก็เบิ่งน้ำนั่นแหละครับว่าน้ำเพิ่นก่อยบ่มีผู้รู้ผู้หนึ่งเด้อครับเพิ่นบอกว่าถ้าน้ำก่อยเยอะๆนี่หรือว่าน้ำก่อยล่ะบ่มันเยอะหรอกถ้าน้ำก่อยเนี่ยให้สูบน้ำมาพักอยู่บ่แล้วใส่ฟางข้าวนี่ครับพี่น้องแช่ครับแล้วค่อยขึ้นหดต่อต้นไม้หรือต้นต้นไม้เฮาล่ะต้นทุเรียนต้นหยังเฮาล่ะครับอันนี้ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อปัญหาน้ำก่อยพี่น้องทางสารคามถามผมมาผมตอบทางข้อความแล้วแต่ว่าบ่รู้อ่านหรือยังถ้าเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็เอาฟางข้าวลงแช่แล้วก็ดึงน้ำขึ้นมาหดครับพี่น้องอันนี้ผมถามผู้รู้นะแต่ว่าจะแก้ได้หรือบ่แก้ได้ผมบ่รู้แต่ว่าผมไปเจอในอีกผู้หนึงเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบอกว่าให้ใส่เครื่องเครื่องกรองแต่ผมว่ามันเป็นเครื่องมันเป็นทุนที่สูงครับพี่น้องก็ลองเบิ่งเอาฟางข้าวเอาฟางข้าวแช่น้ำแล้วขึ้นคือเพิ่นว่าเบิ่งครับพี่น้องนะและมีอ้ายชายเออน้องชายน้องชายมาจากอำเภอนาทมมื้อวานนี่มาเบิ่งอยู่สวนผมบอกว่าเอ๊ะพี่ของผมปลูก ตายหมดครับ ผมก็ว่าจะปลูกจั่งใดก็เลยคุยกันผมจะแนะนำวิธีการปลูกครับนี่คือสูตรผมอยู่สวนลูกสาวหล่าครับ วิธีการปลูกของผมก็คือนี่ครับพี่น้อง โคนทุเรียนผมเห็นบ่ครับ ผมสิอ่า เอาไอ้ ถุงเพาะออกแล้วก็ยกขึ้นให้มันเลยดิน ดินที่จะปลูกน่ะขึ้นมาฝ่ามือหนึ่งครับ แล้วก็รดน้ำ ปกติแล้วเอาขี้งัวขี้ควายใส่อ้อมๆข้างแบบนี้ นี่บ่ตายครับต้นนี้ จังไดก็บ่ตายผมเบิ่งแล้วอาการแบบนี้ปลูกแบบนี้บ่มีตายครับแต่ก่อนผมปลูกก็ตายคือกัน บางต้นที่นี่ผมมาลองเฮ็ดแบบนี้แล้ว บ่ตายผมก็เลยบอกต่อครับพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งครับ คลิปนี้บ่มีหยังมากมาย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงครับ สำบายดีสุผู้สุคนสวัสดีครับ